จากคลิปทำห้องน้ำนอกบ้านแบบง่ายๆนะครับ ก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าน่าจะมีช่องระบายอากาศหรือว่าช่องลมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาจัดการเพิ่มเติมให้นะครับผมโดยผมจะใช้ไม้พาเลททำแบบง่ายๆตามสไตล์ช่างสามัญประจำบ้านนะครับ ก็มาเตรียมไม้กันก่อนนะครับโดยผมจะตัดหัวไม้พาเลทที่มันแตกออกก่อนนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็มาวัดตัดตามขนาดที่ต้องการเลยนะครับขีดฉากนะครับ เพื่อจะได้ตัดตรงนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไม้ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเป่าฝุ่นนิดนึงนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับ ผมก็จะได้ไม้ขนาดหน้า 3 ยาว 29 เซน2ท่อน แล้วก็หน้า 3 ยาว 62 เซน6ท่อนนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะมาขัดเก็บรายละเอียดผิวไม้นะครับ โดยใช้ใบกระดาษทรายนะครับ ใส่เครื่องขัดหินเจียขัดแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไม้เรียบเนียนพร้อมประกอบแล้วนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับผมก็จะมาเริ่มประกอบโดยการใช้สกรูเกลียวปล่อยในการยึดประกอบนะครับ ประกอบให้เป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ผมเป็นตัวกรอบก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราจะมาใส่ตัวเกล็ดซ้อนนะครับ หรือว่าตัวช่องลมนะครับ โดยผมจะใส่ให้เป็นลักษณะเอียงแบบนี้นะครับ ผมใส่ทั้งหมดนะครับ4แผ่นเลยนะครับเพื่อนๆยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยนะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็พร้อมที่จะนำไปเคลือบผิวไม้แล้วนะครับ ผมก่อนไปเคลือบผิวนะครับ ก็เป่าฝุ่นออกนิดนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับการเคลือบผิวไม้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นการแรนยูนิเทนนะครับเพื่อนๆเทใส่แก้วแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาทาบางๆนะครับ ให้ทั่ว1รอบก่อนนะครับ แล้วจากนั้นค่อยไล่เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ พร้อมติดตั้งแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปติดตั้งกันนะครับ โดยการติดตั้งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆผมก็จะเจาะนำไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะขีดแนวนะครับ แล้วจะใช้เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ของโอซุกะนะครับ มาทำการตัดในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะตัดไปตามแนวนะครับที่ขีดไว้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใบที่ใช้ในการตัดนะครับ จะเป็นใบตัดเหล็กนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับสำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์เมื่อเจาะช่องเรียบร้อยนะครับ ก็นำตัวช่องลมที่เราทำไว้นะครับ มาใส่ได้เลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้ผมจะตัดมาพอดีเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทีนี้ก็มีช่องให้ลมระบายผ่านเข้าไปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับ ที่แนะนำกันเข้ามานะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้รับชมด้วยนะครับ ถ้าหากอยากให้ผม DIY อะไร หรือว่าทำอะไรให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ กดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ